สวัสดีค่ะ ชาวราศีมีน อาจารย์นิวจากช่อง Queen of Cup by New นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปประจำเดือนธันวาคม 2563 เดือนสุดท้ายของปีนี้แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวประมาณกลางๆเดือนเดี๋ยวขอสอบเสร็จจะมีคลิปสำหรับเดือนสำหรับปี 64 ทั้งปี เดี๋ยวมาคุยกันว่าจะเกิดอะไรขึ้น ก็เดี๋ยวเดือนนี้เดี๋ยวขอแป๊บนึง คิดว่าน่าจะดีขึ้นแสงไม่ค่อยพอนะคะ ต้องเปิดไฟ เอาล่ะ เดี๋ยวมาเดือนนี้นะอาจจะเช่นเคยต้องบอกก่อนวันเดือนปีเกิดเช็คได้ใต้คลิปนะคะ แล้วก็ แบบของเราเนี่ยแบ่งเป็นแบบของไทย แล้วก็การดูแบบนี้มันจะเป็นการดูดวงโดยทั่วไป เราดูกันว่าแนวทางของเราเดือนนี้ควรจะทำตัวแบบไหนยังไง แล้วก็มีอะไรแนวโน้มอะไรน่าจะเกิดขึ้นเพื่อจะได้เตรียมตัวให้ถูกต้องโอเค เรามาดูกันเลยค่ะ ขอดูก่อนว่าเดือนนี้มีอะไรน่าสนใจให้ชาวราศีมีนต้องระมัดระวังตัวหรือว่าเตรียมตัวรับมือไพ่ใบแรกไพ่ทางเลือกไพ่ทางแยกนะคะ หมายความว่าเดือนนี้น่าจะมีเรื่องให้ชาวราศีมีนต้องตัดสินใจ ขยายความมีจดหมายบางอย่างเข้ามา มีการได้รับการต่อสัญญาเซ็นสัญญาอะไรบางอย่างเข้ามา และต้นไม้หมายถึงความมั่นคงในชีวิตและการงาน ดังนั้นเดือนนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือคุณจะได้รับข่าวหรือข้อมูลบางอย่างเพื่อให้ตัดสินใจ ทำอะไรบางอย่างอาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ หรือเกี่ยวกับหน้าที่การงานนะคะ เราเห็นคุณจะได้รับเนี่ยได้มาแล้วต้องมาตกลงต้องดูว่าตัวเองจะทำยังไงกับสัญญาหรือข้อมูลที่ได้มา อันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่น่าจะเกิดขึ้นโดยทั่วไป เอาล่ะ ทีนี้เรามาว่ากันด้วยเรื่องการงานก่อนนะคะสำหรับชาวราศีมีนที่ทำงานประจำ มาดูเดือนนี้ไพ่บอกว่าได้ The Judgment ค่ะ Four of Swords แล้วก็ The Strength อู้เดือนนี้ไม่ง่ายค่ะ เดือนนี้ไม่ง่าย มีเรื่องเมื่อกี้คล้ายๆกับเมื่อกี้อย่างที่บอกมีเรื่องให้ต้องตัดสินใจ Judgment ทำอะไรมาคุณจะได้รับผลสิ่งนั้น หรือว่ารอคอยอะไรคำตอบมันจะมาแล้วในเดือนนี้นะคะ มาถึงเรื่องของ Four of Swords แล้วก็ The Strength ต้องใช้ความ เชี่ยวต้องใช้พลังแรงกายแรงใจแล้วก็สติปัญญาในการต่อสู้พอสมควร เดือนนี้ อาจจะมีการขัดแย้งในที่ทำงานหรือกับคนที่ต้องเกี่ยวข้องบ่อยๆ ก็น่าอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานหรือว่ามีเรื่องบางเรื่องให้เรามาต้องแก้ไขนะคะ มีการขัดแย้งในนั้นแน่ๆ เหมือนเราตัดสินใจอะไรไปแล้ว แต่ว่าที่ทำงานหรือคนอื่นเขาไม่ค่อยอยากจะฟัง ดังนั้นชาวราศีมีนอาจจะต้องใช้วาทศิลป์ทั้งไม้แข็งไม้อ่อนในการตะล่อมเพื่อให้ตัดสินใจ หรือดีไม่ดี Four of Swords คุณอาจต้องยุติหรือหยุดเหตุการณ์อะไรที่โครงการอะไรบางอย่างที่เรากำลังจะทำ จริงๆคุณรู้อยู่แล้วว่ามันไม่ work นะเหมือนตัดสินใจไว้แล้วว่ามันไม่น่าจะ work แต่ก็ยังดึงดันทำดังนั้นเดือนนี้อาจจะต้องหยุดชั่วคราวใครที่กำลัง launch project ใหม่หรือว่าเสนอโครงการใหม่ๆเดือนนี้จะโดนเบรกนะคะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เพื่อนร่วมงานก็อาจจะมีปากเสียงกันบ้างแต่เขาไม่ค่อยอยากจะยุ่งกับคุณหรอกทุกคนดูนิ่งๆนิ่งๆนิ่งแต่ไม่ยุ่งอะนิ่งเฉยๆให้แต่ไม่มีใครลงมาช่วยแก้ไขอะไรไม่ทะเลาะและใช้คำว่าทำตัวหายและเงียบไปให้คุณตัดสินใจและแก้ไขเพียงคนเดียวแต่ว่าเขาก็ไม่ได้ร้ายนะคะเพียงแต่เขาไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงเขาก็รอดูเชื่อว่าคุณเป็นคนเก่ง ดังนั้นเดือนนี้คุณจะต้องดีลเดินทางเรียกว่า ต้องสู้ด้วยพลังแรงกายแรงใจของตัวเองพอสมควรหนักนะคะหนักพอสมควรแต่ว่าชาวราศีมีนเนี่ยจะทำได้ เข้าเส้นชัยได้ Six of Swords มันมีด้วยกัน2กรณีถ้าคุณทำเหตุเรื่องนี้มานานแล้วเนี่ยมันไม่จบสักทีเดือนนี้คุณจะได้โอกาสจบแต่จบไปแหละแต่ว่าจบโครงการนี้ ให้มันแล้วแล้วไปให้มันเสร็จไปโดยที่หลายๆคนอาจจะไม่ค่อยพึงพอใจด้วยหรือถ้ากำลังจะทำอะไรใหม่ๆคุณจะโดนขัดแล้วก็อาจจะต้องยุติลงไปมันจะเป็นกรณีประมาณนี้นะคะเพื่อนร่วมงานเห็นใจแต่ไม่ช่วยนั่งดูและให้คำแนะนำอย่างดีให้คำแนะนำแต่ไม่สามารถให้อะไรไม่สามารถลงมาทำอะไรได้นะคะโอเค ทีนี้มาดูคนที่เป็นเจ้าของกิจการมีกิจการเป็นของตัวเองนะคะหรือฟรีแลนซ์อะไรอย่างนี้มาดูซิเดือนนี้ คุณได้โอ้ Chariot Nine of Cups Three of Pentacles เดือนนี้ชีพจรลงเท้านะ ปัญหามีมาเรื่อยๆช่วงต้นเดือนจะหนักหน่อยแต่ว่าเดี๋ยวจะเคลียร์ทุกอย่างได้ Nine of Cups Three of Pentacles ทำตามใจของเราพอมีได้เรื่อยๆจะ ถามว่าเดือนนี้ค่อนข้างจะอินดี้ทำกิจการอะไรบางอย่างเรารู้สึกว่าปัญหามันมีค่ะโดยเฉพาะช่วงต้นเดือนเกี่ยวกับการขนส่งหรือการเดินทาง อะไรบางอย่างมันมีปัญหากุกกักกักตะกิด ทำให้เราเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ทำให้งานของเรามันไม่ smooth นะคะ แต่กลางเดือนเป็นต้นไป เราจะสามารถบริหารจัดการเหมือนไม่ปรงก็ทุกอย่างค่อยๆดีขึ้นช่วงมันจะค่อยๆมีจังหวะดีขึ้นอาจจะไม่ได้ งานมันอาจจะไม่ได้ลื่นไหลทั้งหมดเลยแต่ว่า เราจะเหมือนกับปรงได้แล้วก็หาอะไรมาทำคือได้ทำในสิ่งที่ตัวเองพอใจอะนะอาจจะไม่ได้มีกำไรแต่รู้สึกมีความสุขที่ได้ทำแต่ช่วงปลายเดือนจังหวะดีค่ะจะค่อยๆ จะมีงานพิเศษหรือว่ามีรายรับรายจ่ายมีรายรับเข้ามาเรื่อยๆเป็นงานพิเศษเป็นงานที่นอกเหนือจากสิ่งที่เราคาดหวังไว้นะช่วงปลายเดือนจะเป็นช่วงทำกำไรอันนี้เป็นงานของตัวเองแต่ว่าช่วงต้นเดือนอยากจะให้ระมัดระวังในการติดต่อสื่อสารแล้วก็การโดยเฉพาะการเดินทาง ถ้าใครต้องทำขนส่งต้องมีการขนส่งข้าวของหรืออะไรอย่างเงี้ย จะมีปัญหาอยู่พอสมควรนะคะ แต่ว่าจะผ่านได้ไม่ใช่เรื่องยากแต่ว่าเพียงมันอาจจะไม่ได้แบบ ลื่นปื๊ดคุณอาจจะต้องไปตามว่ามันอยู่ตรงไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ยหรือ รถเสียหรือติดวันหยุดหลายๆอย่างส่งของไม่ทันจะเป็นประมาณนี้มากกว่าแต่กลางเดือนเนี่ยจะเริ่มสบายใจละขายไม่ดีช่างมันแต่ฉันพอใจที่จะทำแบบนี้มีความสุข ทีนี้มาดูในเรื่องของคนที่กำลังหางานมาดูซิปลายปีนี้จะมีจังหวะดีไหม Five of Pentacles Empress โอ้ Queen of Pentacles ยากจังเราคิดว่าคุณอาจจะได้รับความเมตตาช่วยเหลือจากผู้หญิงหรือคนในครอบครัวอาจจะเป็นงานจ้างพิเศษไปดูแลเด็กหรือเป็นงานเล็กๆน้อยๆรับจ็อบไปอะไรเงี้ยนะคะแต่ยังถ้าถามว่าได้งานเลยไหมเนี่ยเขาเรียกว่าอาจจะไปคุยแล้วคุณอาจจะไม่ได้คุยแค่ครั้งเดียวอาจต้องให้คนอาจจะต้องมีผู้ใหญ่เข้าไปคุยด้วยหรือตัวคุณไปตื้อเขาหน่อยหลายๆครั้งหน่อย เขาจะเห็นเขาจะให้ความสนใจเพียงแต่ว่าก็อาจจะโพสต์โพนไปมาคุยกันอีกทีนึงเดือนหน้านะอะไรประมาณนี้หรือปลายเดือนค่อยมาคุยกันอีกทีนึงหรืออาจจะให้เราให้งานบางอย่างของเราทำมาเพียงแต่ว่าเรายังไม่สามารถเข้าไปเป็นพนักงานประจำของเขาได้ยังจังหวะไม่ค่อยดีและอีกอย่างหนึ่งที่เราเห็นถ้าหางานช่วงนี้ มันช้าๆ มันไม่ได้ดังใจนะคะแต่เราจะมีผู้หญิงผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงเนี่ยให้การหยิบยื่นการให้หยิบยื่นความช่วยเหลืออาจจะเป็นเรื่องเงินทองหรือคำแนะนำอะไรบางอย่างมาให้เราในเดือนนี้ นักเรียนนักศึกษา คลิปมันก็จะยาวหน่อยนะเพราะว่ามันพอพูดไปแล้วไม่ครอบคลุมก็จะเริ่มมีคนมาถามว่าอ้าวคนนั้นล่ะคนนี้ล่ะอย่างเงี้ยจะพยายามทำให้ครอบคลุมที่สุดก็เลือกดูในสิ่งที่ตรงกับตัวเองที่สุดนะคะโอ้นักเรียนนักศึกษา Two of Cups Seven of Wands Seven of Pentacles ดีค่ะอันนี้เราเห็นว่าดี จะได้เจอคู่หูที่ถูกใจหรือได้เจอ topic หรือรายวิชาที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันใช่อันนี้แหละที่รอคอยมานานแล้วแล้วก็มีความ challenge นะคะคุณต้องหาข้อมูลอะไรใหม่ๆแล้วก็แข่งขันอะไรหลายๆอย่างอยู่ตลอดเวลาแต่ดูแล้วมีความสุขอะยิ่งได้ทำยิ่งมีความสุขยิ่งรู้สึกว่าอันนี้มันใช่พร้อมที่จะเข้าไปขย้ำ ในวงการนี้เต็มที่เลยตบท้ายด้วย Seven of Pentacles ถามว่ามันจะดีที่สุดเลิศเลิศเลอจนโดดเด่นไหมไพ่บอกว่า เอาจริงๆมันก็ไม่ได้เกินคนอื่นหรอกมันก็ยังทั่วๆไปถือในเกณฑ์ดีนะคะอยู่ในเกณฑ์ถือว่าดีไม่ได้โดดเด่นแต่เรารู้สึกมีความสุขในการได้เรียนในการได้ทำสิ่งนี้แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่มีปัญหาอยู่แล้วใครเคยมีปัญหาเรื่องการเรียนเดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณรู้สึกมีความสุขในการเรียนอยากเขียนอยากเล่าอยากบอกเหมือนเพิ่งเจอพบเจอทางของตัวเอง ชอบมีความสุขได้เอาสิ่งที่ตัวเองเคยรู้เคยเห็นอะไรเงี้ยเอาประสบการณ์ตัวเองมาช่วยเหลือในการเรียนคุณก็จะดูมีความสุขขึ้นคะแนนออกมาก็เป็นที่พึงพอใจแล้วก็อยู่ในเกณฑ์ถือว่า ในเกณฑ์ดีเกรด B เลยทีเดียว B up นะคะขึ้นไป แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าคุณขี้เกียจนะมันก็ไม่ได้อันนี้มันก็ต้องเขาเรียกว่าคุณได้ประโยชน์จากการที่เรามีข้อมูลบางอย่างแล้วก็ถูกใจทำให้มันเรียนรู้เรื่องแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าขี้เกียจช่างมันเถอะอันนี้เป็นการกระทำแล้วนะคะไม่ใช่เรื่องดวง นะทำตัวเองนะทำขี้เกียจก็ได้ผลของขี้เกียจนะคะ เอาล่ะมาดูในเรื่องการเงินกันบ้างไหนขอดูซิเดือนนี้ชาวราศีมีนการเงินจะเป็นอย่างไรคะ ราศีมีนการเงิน The Devil โอ้มีเรื่องให้เสียตังค์นะคะ เสียตังค์จากความอยากมีอยากได้ของตัวเองหรืออาจจะต้องมีคนมาหยิบยืมหรือใครที่ใครเป็นหนี้ใครอยู่เดือนนี้จะต้องโดน ทวงนะจำเป็นต้องจ่ายเงินก้อนนะคะ Ten of Wands โอ้รายจ่ายมาเพียบเลย The Tower คุณพระช่วย ใครมีรถ ระวังเดือนนี้จะมีเรื่องเสียตังกับรถ ระวังอุบัติเหตุระวังอยู่ๆเครื่องน็อกถึงแล้วไม่ก็ถึงเวลาที่ต้องเข้าศูนย์แล้วยกเครื่องใหญ่เลยในเดือนนี้ กระเป๋าตังกระเป๋าเงินระมัดระวังแต่วันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ที่เราเห็นนะเรื่องเงินเรื่องกับเรื่องเป๋าเงินไม่เท่าไหร่แต่มันจะเป็นเรื่องเครื่องข้าวของเครื่องใช้อิเล็กทรอนิกส์แล้วก็ก่อนที่มันมีเครื่องยนต์น่ะ ตรงนี้นะคะและอีกอย่างหนึ่งคือของสิ่งที่อยากได้โอ้แบบฉันอยากได้อยากมีอยากซื้ออะไรเงี้ยก็อดใจไม่ได้ก็ไปซื้อก็จะเป็นเรื่องเสียเงินเสียทองและอีกอย่างหนึ่งคือสิ่งที่ภาระใช้จ่ายค่อนข้างเยอะเดือนนี้ชาวราศีมีนมีรายจ่ายนะแล้วรายรับล่ะ รายรับไม่ค่อยมาเลยอะมีแต่เรื่องเสียตังค์เนาะทำไมอะ ดูมูลถ้าไม่ได้มีเรื่องของตัวเองคุณก็มีเกณฑ์ที่จะต้องไป เรียกว่าไปช่วยเหลือดูแลคนอื่นควักเงินให้คนอื่นแต่เท่าที่เราดูแล้วน่าจะเป็นเรื่องของคุณนี่แหละโดยเฉพาะยวดยานพาหนะหรือการซ่อมแซมข้าวของเครื่องใช้หรือซื้อใหม่เพราะว่าเอ้ยแบบโทรศัพท์เป็นรอยอ่ะหน้าจอเป็นรอยไม่อยากเปลี่ยนกระจกไม่อยากเปลี่ยนฟิล์มมาอยากซื้อเครื่องใหม่อะไรประมาณนี้นะคะ ก็พอซื้อไปแล้วก็มาคร่ำครวญว่าไม่มีตังค์เลยประมาณนี้ มาดูสุขภาพกันบ้างชาวราศีมีน สุขภาพราศีมีนเดือนนี้คุณได้ Six of Swords ก็เดินไปได้เรื่อยๆแข็งแรงพอสมควร Page of Swords มีเรื่องให้เครียดนะคะโดยเฉพาะถ้าใครที่แพ้อากาศก็ให้ระมัดระวังนิดนึงเดือนนี้ Ace of Wands ไม่ได้เลวร้ายอะไรถึงถือว่าแข็งแรงได้ เดือนนี้ร่างกายสุขภาพโดยทั่วไปถือว่าแข็งแรงแต่ว่าเราเห็นว่าใครที่เดินทางบ่อยๆโดยเฉพาะถ้าเกิดต้องเป็นนั่งในรถยนต์แล้วแอร์หรือว่าต้อง รถที่มันมีแอร์เป่าๆอะไรประมาณนี้คุณก็ให้ระมัดระวังความชื้นแล้วก็เรื่องเป็นหวัดเป็นไข้เป็นไอปิดปากปิดจมูกให้ดีหน่อยภูมิแพ้อากาศมาอีกแล้วนะคะสภาพดาบนี้แต่โดยทั่วไปยังแข็งแรงดีใครที่กังวลเรื่องไวรัสโคโรนาอะไรพวกเนี้ยใช้โคโรนาไหมที่นี่เขาเรียกโควิดนะก็ยังไม่ได้มีเกณฑ์ที่จะติดเชื้ออะไรขนาดนั้นมากมายแต่เรากลัวว่าจะมีปัญหาเรื่องระบบทางเดินหายใจเล็กๆน้อยๆแพ้อากาศเนี่ยอันนี้เห็นชัดเลยหรือไม่ก็ไปนั่งตากแอร์หรือ ความชื้น ไปเจอกับบ้านดึกหมอกลงอะไรก็ป่วยได้แต่โดยทั่วไปถือว่าแข็งแรงดีนะคะยังแข็งแรงดีอยู่คนที่เป็นโรคประจำตัว ก็เรียกว่าต่อสู้ได้ไฟได้มียาได้เจอหมอได้เจออะไรที่ดีๆสามารถผ่านพ้นไปได้ไม่ทรุดค่ะไม่ทรุด ยังถือว่าเดือนนี้ร่างกายค่อนข้างแข็งแรงนะคะแต่ต้องดูแลตัวเองนิดหน่อยแข็งแรงในที่นี้คือไม่ล้มหมอนนอนเสื่อแต่ว่าอาการหวัดอาการไออาการแพ้อากาศยังมีเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องความรักกันนะคะ เอาละความรักนะคะก็เช่นเคยแบ่งเป็นคนโสดและคนมีคู่ต้องบอกก่อนเดือนนี้เราจะดูค่อนข้างละเอียด เพราะอะไร เพราะอยากดู <laughs> นี่เราจะซื้อเดี๋ยวจะซื้อไพ่ใหม่นะ อีกสักประมาณปลายเดือนกลางเดือนหน้าคิดว่าอาจจะได้ใช้ไพ่ใหม่ลองดูไม่ได้หยิบไพ่จากไทยมาเสียดายมาก มีอยู่ไม่กี่สำรับเองนะคะ ก็จะหน้าตาซ้ำๆหน่อย เอาละมาดูกัน คนโสด โสดแบบโสดจริงๆ มาดูซิเดือนนี้เป็นอย่างไร ส่งท้ายปี โอ้ Empress Seven of Pentacles Queen of Wands คนชอบคุณมันก็มี ถูกอกถูกใจก็มี คนที่แม่หาให้ก็มี คนที่เพื่อนพามาแนะนำก็มี แต่คุณรู้สึกว่า พอใจ ชาวราศีมีนใช้คำว่าค่อนข้างพอใจในสถานภาพของตัวเองนะตอนนี้ โสดก็ไม่ได้โสดแบบโดดเดี่ยวสักทีไรสักเท่าไหร่ มีงานทำมีนู่นมีนี่ค่อนข้างเยอะ สังคมเพื่อนฝูง แล้วก็เนี่ยไพ่เจ็ดบอกว่าคุณค่อนข้างพึงพอใจในความโสดของคุณ แต่ถามว่ามีคนมาสนใจไหมมีนะคะ มีคนมาสนใจแล้วก็บางทีก็อยากมีแฟนอยากมีความอบอุ่นแหละ แล้วก็มีคนจริงๆมีคนพยายามแนะนำคนเดือนนี้จะมีคนแนะนำคนที่เหมาะสมใช้คำว่าคนนี้แม่ชอบมาให้ มีข่าวมีคนมาสนใจมีคนมาแล แต่ก็จะสนใจเขาไหมอีกเรื่องนึงนะคะ แต่ที่แน่ๆเดือนนี้ค่อนข้างมีความสุขไม่ได้เดือดร้อนกับการที่แบบโอ้เดี๋ยวปีใหม่แล้วไม่มีคนมาเคาน์ดาวน์ไม่ได้อยู่ในหัวของคนราศีมีนเลย เดือนนี้รู้สึกว่าฉันพอใจจังเลยมีความสุขมากเลยโอ้ยแบบของช้อปปิ้งไม่ต้องมามีใครไม่ต้องไปรอใคร ไม่ต้องมาใครมีใครบ่นอะไรเงี้ยของหนักฉันหิ้วเองได้ ฉันไปคนเดียวได้ คนมาจีบก็จีบไปสนใจ รับรู้ว่ามีคนสนใจ รับรู้ว่าแม่ว่ามีคนพยายามมาแนะนำให้ แต่มีความสุขกับการอยู่คนเดียว แล้วคนที่เข้ามาเป็นอย่างไร เดือนนี้บอกเลยว่ามีคนพยายามแนะนำเข้ามาแต่คนที่เข้ามาแล้วมาเจอสถานะมาเจอคุณแล้วเขาก็รู้สึกกลัวกลัวชาวราศีมีนกลัวว่าจะไม่ดีเท่าคุณกลัวว่าจะไม่ใช่สเปคของคุณกลัวว่าคุณไม่ได้อยากจะมีเขาในชีวิตจะเป็นประมาณนี้มากกว่าแล้วมีใครจริงๆไหมถามจริง มันก็มีเป็นช่วงเวลานะช่วงจังหวะมามาไปไปอะไรอย่างเงี้ยพอไม่ใช่ว่าไม่มีเลยซะทีเดียวเดือนนี้ชาวราศีมีนนะต้องบอกก่อนว่าคนที่เคยมีคนคุยอาจจะเวียนเวียนกลับมาคุยแต่ไม่ได้มาเป็นแฟนนะแต่ว่าพอให้หายเหงาแต่คนที่ช่วงไหนถ้าเกิดว่ามีคนมาคุยเยอะเกินไปคุณจะเริ่มเบื่อแล้วคุณจะเริ่มปลีกตัวจะแสดงอาการบางอย่างให้เขารู้ว่าอยากอยู่คนเดียวแล้วไม่อยากคุยกับใครแล้วนะมันจะเป็นแบบนี้สังเกตตัวเองดูดังนั้นเดือนนี้คนโสดก็ยังไม่มีจังหวะจะได้เจอมีโอกาสมีคนพามาแนะนำแต่ว่าตัวเองไม่พร้อมที่จะมีใครคือพื้นที่ส่วนตัวของฉันเต็มแล้วเดี๋ยวเดือนหน้ามาว่ากันใหม่ ทีนี้มาดูคนที่มีคนคุยบ้างนะคะคุยแหละแต่ว่ายังไม่ใช่แฟนคลิปจะนานหน่อยเพราะว่าเราพูดช้าลง มีคนทักว่าพูดเร็วมากดูเหนื่อยเหนื่อยแทนคนฟังก็จะเหนื่อย คนที่มีคู่แล้วเดือนนี้ Five of Pentacles ไม่ใช่มีคู่คนที่มีคนคุย Five of Pentacles Four of Swords Ace of Swords อาจจะหยุดนะเดือนนี้คุณอาจจะมีแนวโน้มว่าคุณอาจจะทะเลาะเบาะแว้งกันมีปากเสียงพูดจาไม่ค่อยเข้าหูกันเราเห็นว่าเดือนนี้ไม่ค่อยมีเวลาให้กันสักเท่าไหร่พอมันมีประเด็นเรื่องนี้ขึ้นมาไม่แน่ใจว่าฝ่ายไหนจริงๆอาจจะเป็นชาวราศีมีนเองต่างหากที่ไม่มีเวลาให้เขานะคะแล้วก็มาโวยวายว่าเขาไม่คุยกับตัวเองทั้งที่ตัวเองไม่มีเวลา ก็กลายเป็นเดือนนี้อาจจะมีเกณฑ์ที่จะห่างๆกันไป หรือมีเกณฑ์มีปากเสียงทะเลาะหรือต้องมาทบทวนความสัมพันธ์บางคนอาจจะถึงขั้น ขอพักความสัมพันธ์ตรงนี้ก่อนอะไรประมาณนี้แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันก็เดือนนี้เหงาไหมเนี่ย ไม่เหงาเดือนนี้คุณอยู่คุณมีคนรายล้อมรอบตัวเองอย่างมีความสุขมากเลยดังนั้นคนที่คุณคุยก็เลยดูไม่ค่อยจำเป็นสักเท่าไหร่มีพ่อมีแม่มีเพื่อนฝูงงูเต็มไปหมด มีเพื่อนร่วมงานคือเดือนนี้ไม่เหงาเลยดังนั้นคุณก็เลยอาจจะไม่มีเวลาให้เขาเท่าที่ควรเขาก็จะเงียบๆไปอาจต้องมาปรับความสัมพันธ์ปรับวิธีการคุยกันใหม่นะคะหรือดีไม่ดีบางคนเนี่ยปลีกตัวพยายามชิ่งเขาต่างหากเนี่ยคุณก็เป็นซะอย่างนี้แหละแล้วมาบ่นว่าโสด ส่วนคนที่เลิกรากันไปขอดูก่อน ตอนนี้คุณเป็นอย่างไร ตอนนี้เข้าทางธรรมเหรอคะตอนนี้ชาวราศีมีนถึงขั้นแบบว่าไม่ไหวแล้วปฏิบัติธรรมหรือบอกว่าเอาใช้ธรรมะนำทางอยากอยู่เงียบๆคนเดียวอยากทบทวนอยากไปศึกษาหาความรู้สิ่งที่ก้าวหน้ากับตัวเอง กับคนรักกับความรักเก่าก็ รู้สึกไม่ได้อะไรมากมายแล้วยังมีความปรารถนาดีแต่เรื่องความรักมันก็จะลดระดับลงไม่ได้อะไรมากมายแล้วเขาณตอนนี้เขาเป็นอย่างไรคนที่เลิกรากันไป Three of Wands โอ้สังคมเพื่อนฝูงเต็มไปหมดเลยนะดูเขาก็มีความสุข enjoy ดูคุณจะเห็นสถานภาพของแต่ละคนต่างกันนะชีวิตต่างกัน ลักษณะ คนนึงก็ไปอีกทางเนี่ยต้องจริงต้องดิบอย่างนี้คนนึงก็มีเพื่อนเยอะอีกคนนึงก็แสวงหาความเป็นตัวเองอยู่เขาคิดถึงเราไหม ก็มีบางครั้งคิดถึงเขารู้สึกว่า เขารู้เขาคุณคิดเห็นภาพคิดเลยคนนี้เขารู้สึกว่าเสียดายเราเราเป็นคนเก่งคนหนึ่งในชีวิตเป็นคนที่เขารู้สึกเสียดายอะเสียดายแต่อีโก้เขาก็สูงอยากกลับมาหาเราไหม อยากกลับมาอยากจะเข้ามาในวงสังคมอยากมารู้สึกว่าตอนที่เขาอยู่กับเราเขามีความสุขแล้วเขารู้สึกว่าเขาสำคัญ แล้วเขาจะมาไหมThree of Pentacles นะคะขึ้นมาพร้อมกับ The Strength เดือนนี้อาจจะได้ข่าวอาจจะมีแวบๆมานะคะอาจจะมีคนมาง้องอนมีส่งข้อความมีโผล่มีเวียนเวียนมาโยนหินถามทางเงี้ยแต่เราเห็น The Strength ไม่น่าจะเปิดใจให้เขาแล้วเดือนนี้ชาวราศีมีนคนโสดไม่ว่าจะสถานะใดก็ตามดูใจแข็งมาก ก็เขาอาจจะพยายามติดต่อมานะตัวคุณอาจจะแต่ว่าตัวคุณน่าจะไม่มีที่สำหรับเขาแล้วตอนนี้เขารู้สึกดีกับคุณมากเลย ถึงกลางเดือนหรือช่วงไหนเดี๋ยวขอนิดนึงมาแหละมีจังหวะมานะ The World เขาต้องกลับมาแน่ๆเลยมาแบบโยนหินถามทางอาจจะให้เพื่อนมาก่อนหรือว่าเขาอาจจะแวะมาส่งเมสเสจมาดูลาดเรานะคะอยากกลับมาจะพยายามกลับมาส่วนคุณจะเอายังไงราศีมีนเราเห็นแล้วว่าคุณค่อนข้างนิ่งค่อนข้างเฉยแต่เราไม่ได้บอกว่าคุณจะต้องเฉยนะมันแล้วแต่คุณแต่ว่าเราเห็นวิถีแบบนี้แล้วความรู้สึกของคุณตอนนี้ค่อนข้างมีความสุขกับการเป็นโสดหากำลังแสวงหาตัวเองอยู่ <coughs> คนมีคู่ค่ะ <coughs> พูดมากก็สำลักน้ำลาย คนมีคู่นะคะเดือนนี้ Hierophant Knight of Cups Magician เดือนนี้โอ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 ้ คือพอมันไพ่ขึ้นมาจริงๆไพ่ตัวเนี้ยไพ่เนี้ยค่อนข้างกระล่อนนะแล้วไพ่เนี้ยเป็นไพ่ค่อนข้างนิ่ง เป็นไพ่ที่จริงจังและซีเรียสและเชื่อมด้วยความรักดังนั้นเดือนนี้ใครที่เพิ่งคบกัน ธันวานี้มีเกณฑ์พาไปแนะนำเปิดตัวกับวงสังคมเพื่อนฝูงและครอบครัวค่ะมีอาจจะบางคนถ้าเกิดว่าคบกันมาสักพักอาจจะมีการผูกไม้ผูกข้อไม้ข้อมือเพื่อให้ชัดเจนยังไม่ได้พูดถึงเรื่องแต่งงานแต่ว่าอาจจะมีอะไรให้มันชัดเจนให้ผู้ใหญ่รับรู้ว่าสองคนนี้คบและรักกันคนที่รักกันมานานเดือนนี้คุณจะเรียกว่าหวานอะหวานดี หวานซึ้งตรึงใจแล้วแบบ อาจจะทำอะไรที่มันให้มันชัดเจนใครที่ยังไม่จดทะเบียนมีเกณฑ์กันไปจดทะเบียนคบกันมานานถ้าเกิดแต่งงานมานานแล้วจะมีการเติมความหวานในความสัมพันธ์ หรือบางคู่ที่แต่งกันมานานมีลูกมีหลานคุณจะทำให้ครอบครัวของคุณมั่นคงขึ้นอีกหลายๆอย่าง มันดีไปหมดเลยคนมีคู่เดือนนี้ดีมากค่ะทั้งความรักทั้งไพ่ความหวือหวาตื่นเต้นในชีวิตและไพ่ความมั่นคงในความสัมพันธ์ขึ้นมาดีคนที่ทะเลาะกันจะสามารถหาทางลงเคลียร์กันได้นะเดือนนี้หวานว่ะหวานแหววสวีทเป็นที่น่าอิจฉามากๆเลย ส่วนคนที่มีปัญหาเรื่องมือที่3ตัวคุณเป็นอย่างไร โอ้ กลับตัวก็ไม่ได้จะไปก็ไม่ได้ยังคงค้างกับความสัมพันธ์ อีกฝั่งหนึ่งมือที่3มือที่3นี่ก็สับสนวุ่นวายจะเอาไงอยากเลิกแต่ว่าก็ไม่อยากเลิกแต่ก็มีคนบอกว่าให้เลิกเถอะคือมันความคิดเต็มไปหมดเลยอีรุงตุงนางอยากเลิกแต่ก็ไม่อยากเลิกสับสนนะคะแล้วคนกลางล่ะ Justice คนกลางพยายามชั่งอยู่ว่าชั่งตวงวัดอยู่ว่าอะไรคือความถูกต้องที่สุดยังหาตัวเองไม่เจอนะคะ เขากำลังพยายามทำอะไรให้มันถูกต้องเขาจะทำอย่างไรกับเรา Page of Cups ไม่ทิ้งนะก็ยังคงเป็นความรักที่ปล่อยไม่ได้รู้สึกว่ามีความรับผิดชอบในตัวเขารู้สึกว่าต้องรับผิดชอบในตัวเราอยู่ในฐานะที่คุณเป็นคนมือที่หนึ่งนะ ส่วนเรื่องมือที่สาม เขารู้สึกว่าเขาเสียใจที่เขาไปพูดไปหลอกอะไรไว้อยู่ แล้วเขาจะทำยังไง Three of Swords โอ้พูดอะไรไม่ได้ทะเลาะกันทะเลาะกับทั้งสองฝั่งเลยนะตอนนี้สับสนวุ่นวายตัวเองก็เจ็บปวดทุกคนเจ็บปวดในความสัมพันธ์หมดเลยแล้วเดือนนี้สถานการณ์มันจะเป็นอย่างไรมาดูซิจบไหม Chariot Tower พังค่ะเดือนนี้ความสัมพันธ์มันจะต้องมีทางจบทางใดทางหนึ่งคือมันต้องทำให้ถูกต้องอ่ะคือเราเห็นแล้วว่า เท่าที่ดูทุกคนเจ็บหมดทุกคนไม่ได้ตั้งใจที่จะให้เกิดปัญหานี้มันถลำลึกลงมาแล้วแต่เดือนนี้จะมีการจบไม่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเราไม่สามารถบอกได้ว่าใครจะจบแต่เรื่องมือที่3เดือนนี้จะโดนพังทลาย Chariot เข้ามาม้าวิ่งชนตูมทุกอย่างตื่นขึ้นมาอะไรที่มันไม่ถูกต้องจะถูกพังทลายไปค่ะ ทีนี้เราไม่รู้ว่าฝ่ายไหนจะเป็นคนที่คุณยังอยากจะอยู่ในความสัมพันธ์นี้ไหมแต่ว่าทุกอย่างมันจะถูกปรับสมดุลมันจะไม่มีเรื่องมือที่3เกิดขึ้นแล้วต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นคนไปเราไม่รู้ว่าจะเป็นฝ่ายไหน แต่ว่าเท่าที่ดู เอาจริงๆเขาพยายามทำให้ถูกต้องถ้าคุณถือทะเบียนสมรสที่ถูกต้องหรือเป็นฝ่ายที่ถูกต้องนะ น่าจะได้รับชัยชนะในความสัมพันธ์ครั้งนี้แต่ถ้าเกิดตัวคุณเป็นมือที่3คุณจะต้องออกจากความสัมพันธ์นี้นะคะเพราะว่าไม่เอาจริงๆคุณเองก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ใช่เลยไม่ใช่เรื่องที่คุณอยากให้เกิดขึ้นและถ้าตัวคุณเป็นคนที่นำปัญหาเรื่องนี้มาคุณต้องรับผิดชอบและแก้ไขให้มันถูกต้อง คุณก็ต้องทุกอย่างเดือนนี้มันจะถูกปรับให้มันสมดุลที่สุด ปัญหาจบแต่จะจบยังไงแล้วแต่เลยนะคะ ขอคำแนะนำค่ะ เดือนนี้ change the scenery ไพ่บอกว่ามันต้องมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างแล้วนะคะ ใครที่เคยทำตัวอึมครึม บ้านมืดๆเสื้อผ้าคลุมทับทับทึบๆเดือนนี้ไพ่บอกว่าขอให้ลุกขึ้นมาทำอะไรให้มันสดชื่นแจ่มใสดอกไม้ประดับบ้านเปลี่ยนผ้าม่านกวาดบ้านให้มันสดใสสำหรับปีใหม่ ทุกอย่างจะดีขึ้นและมันจะแล่นหัวจะแล่น มันจะเป็นการนำโชคนำอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาตามความเชื่อเนาะบ้านที่สะอาดก็จะพร้อมบ้านที่สดชื่นสะอาดรับเคราะห์ก็คือนำโชคดึงดูดโชคเข้ามา แล้วก็ drop it อะไรที่มันไม่ดีหรือเหมือนเรารู้สึกว่ามันหนักและเป็นเรื่องความรับผิดชอบในชีวิตเกินไป ทิ้งค่ะ เอาจริงๆก่อนเพราะคุณจะเดินทางคุณคิดจะทำการใหญ่คุณหอบทุกอย่างไปไม่ได้ อะไรที่ไม่สำคัญอะไรที่จะน่าจะหาใหม่ได้ในอนาคตทิ้งไปก่อน เลือกแต่เรื่องสำคัญเพื่อให้คุณสามารถเดินทางไปได้อย่างดี นี่คุณไม่ได้เดินทางธรรมดาด้วยนะ คุณเดินทางคุณจะไม่เจอรถติดเลย คุณจะไม่เจอปัญหาเลย เพียงแต่ว่าคุณจะต้องไม่แบกภาระทุกอย่างไปกับตัวเอง และสุดท้าย thank you เดี๋ยวนี้เราเห็นว่าน่าจะมีใครเข้าบางคนเข้ามาช่วยหรือว่าสถานการณ์บางอย่างทำให้คุณรู้สึกว่าตื่นขึ้นมาแล้วก็รู้สึกโชคดี เหมือนลืมตาอ้าปากเหมือนเปิดหูเปิดตาแล้วก็เดือนนี้นะคะไพ่บอกว่าคุณจะมีความสุขแบบเรียบง่ายในชีวิตของคุณ คุณจะเจอหนทางที่คุณจะทำที่คุณจะเดินทางไปได้ในอนาคต ดังนั้นขอให้ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น ขอบคุณทุกคนว่าเขาจะดีกับหรือร้ายก็ตาม เขาทำให้คุณมาได้ถึงวันนี้ ดังนั้น มันจะถ้าคุณสามารถเข้าใจทุกอย่างได้ คุณจะรู้ว่าคุณมีวันนี้ได้ เพราะพวกเขาดีหรือร้ายไม่รู้ทุกสถานการณ์ที่เข้ามาขอบคุณเถอะที่ทำให้คุณเป็นคุณในวันนี้ โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันเดือนหน้านะคะน้องเดือนมกราแล้วก็ คลิปของเดือนของปี 64 ค่ะ อะไรยังไงเขียนบอกได้ข้างใต้คลิปนะคะ เจอกันสวัสดีค่ะ